สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ชีวิตบ้านบ้านอีสานพาเพลิน ก็สิพามาเบิ่งกระเทียมป่าพี่น้องมื้อนี้ขับรถมาตั้งไกล ชั่วโมงกว่าๆมาเมืองเวนิสบอยค่ะ อยู่สวีเดนสิพามาเบิ่ง กระเทียมป่าค่ะมันคือกันกับอันผักแป้นนี่ล่ะค่ะ บ้านเฮา นี่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาเบิ่งอัน ความแตกต่างของมันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะกระเทียมป่านี่ค่ะ หลายคักพี่น้อง เบิ่งแน่เป็นป่าเอาโลดเบิ่ง บ้านเล็กบ่มีหรอกค่ะอยู่บ้านเล็กอยู่สวีเดนนี่แหละค่ะแต่แถวบ้านบ่มีขับมา พูนละชั่วโมงกว่าๆขับรถมาหาบ้านพี่เพิ่นค่ะ เพิ่นพามาเก็บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหลายคักพี่น้อง เก็บไปเฮ็ดอัน ไปผัดคือผัดผักบุ้งก็แซ่บค่ะมันสิหวานหวาน มันก็สิคล้ายๆอันผักแป้น ผักแป้นบ้านเฮาล่ะ ไปเฮ็ดดองก็ได้ค่ะดองก็ได้ไปเฮ็ดขนมเอาไปใส่แทนอัน ทุยช่ายไปเฮ็ดขนมทุยช่ายกรอบก็ได้ค่ะทุยช่ายนึ่งก็ได้ค่ะนี่นี่ มาเบิ่งพี่น้องหลายคักพี่น้อง สิเก็บไปฝากพี่เพิ่นนำ ผู้ใดเพิ่นมาบ่ได้ นี่ค่ะหลายคักพุ่นเห็นบ่พุ่นเอื้อยเพิ่นเก็บอยู่พุ่น พุ่นเพิ่นพามาเก็บพี่น้อง ดีคักสวีเดนบ่อึดแต่แนวกินกันมันหาหา หาไปแล้วก็อย่าเฮ็ดกินแต่เจ้าของค่ะเฮ็ดให้แฟนกินนำ เฮ็ดอันเฮ็ดซอสใส่กับสปาเกตตีก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่าง คนสวีเดนเขาก็กินคือกัน บ่แม่นแต่คนไทยดอกมันมันเขาบ่ให้เก็บหลายเด้ค่ะเพราะว่ามันเป็นอัน พืชที่เขาหวงห้ามแหน่อยู่จักหน่อย เฮาก็เก็บเก็บเอาแต่พอกิน นี่ค่ะเพิ่นเก็บอยู่นั่นค่ะพี่เพิ่นเก็บอยู่นั่นเห็นบ่ พี่น้อง พุ่น เอื้อยเพิ่นเก็บอยู่พุ่น ผู้หนึ่ง งามค่ะกู้หลายค่ะพี่น้อง หลายแห้ง นี่เด้อคันผู้ใดบ่ฮู้ความแตกต่างของมันเล็กสิให้พาเบิ่ง นี่นี่นี่ มันสิมีอันนึงคล้ายๆเด้อคันย่านเก็บผิดน่ะ นี่มันสิเป็นจังซี่ค่ะนี่นี่นี่ นี่มันสิมีดอกจังซี่ แต่ว่าอันดอกไม้น่ะมันสิเป็นอีกแบบนึงแต่ใบมันสิคล้ายๆกันดอกแต่ว่าคันบ่มั่นใจนะเก็บขึ้นมาจังซี่ นี่แล้วก็ย่อง ย่องแล้วก็ดมเบิ่งค่ะ ย่องกับขยี้นั่นล่ะค่ะ ย่องก็แปลว่าขยี้ขยี้เบิ่งจังซี่ นี่นี่ย่องแล้วก็ขยี้เบิ่ง นี่ ขยี้แล้วก็ดมเบิ่งมันสิกลิ่นคือหอมเลยค่ะคือหอมแบงบ้านเฮานี่ล่ะคือต้นหอม แต่คันแม่นอันมันบ่แม่นน่ะมันสิบ่มีกลิ่นค่ะ อันที่มันบ่แม่นเป็นดอกไม้ค่ะกินบ่ได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งง่ายๆขอสังเกตเบิ่งง่ายๆเรียนรู้ไปนำว่าเออผักกินได้ผักกินบ่ได้มันเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง อันนี้นี่กินได้บ่เบื่อบ่เป็นพิษ สิพาไปเบิ่งอันมันกินบ่ได้คือกันค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันมันกินบ่ได้ นี่ล่ะค่ะเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนสิเก็บก่อน จะค่อยมาเบิ่งกันต่อค่ะ นี่พี่น้องกระเทียมป่าเบิ่งเด้อ หลายคักพี่น้อง งามๆเลยแนมเด้อค่ะเด้อ งามงามคัก งามคักนี่ งามคักงามคัก ประโยชน์มันก็หลายเลยค่ะมันก็คล้ายๆกระเทียม นี่ งาม ต้นอวบๆนี่ นี่ให้เบิ่งกันชัดๆนี่ งามพี่น้อง นี่ดอกดอกมันจะเป็นดอกเดียวๆแบบนี้ นี่ค่ะดอกมันจะเป็นดอกเดียวๆสิ บัดนี้ เล็กก็สิแพ็คใส่ถุงเก็บไว้ถ้ากินโดนๆได้มาหลายปานนี้ก็สิตำบักหุ่งกินให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ตำบักหุ่งให้พี่น้องกินเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด แซ่บอีหลีพี่น้องเอาไปผัดน้ำมันหอยไปเฮ็ดอันขนม ทุยช่ายกรอบหรือว่าเฮ็ด หรือว่าเฮ็ดทุยช่าย หนึ่งที่ว่าแป้งบางนะคะ แซ่บค่ะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดอาหารฝรั่งเฮ็ดใส่สปาเกตตี้ก็ได้ เฮ็ดใส่เนยไปกินกับเนื้อย่างเนื้อหยังซี้ก็ได้พี่น้อง ดีอยู่ เดี๋ยวเล็กสิพยเล็กสิพยายามเฮ็ดออกมาให้เบิ่งคือกันล่ะว่าเฮ็ดแนวใดจั่งใดอืม เล็กก็บ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอกค่ะแต่ว่า ก็เรียนรู้ไปเบิ่งว่าอันใดมันกินได้อันใดมันกินบ่ได้ มันสิมีอันต้นที่ว่าคล้ายๆอันนี้ล่ะเรียกว่าสิไปถ่ายมาให้เบิ่งมันบ่ทันเกิดอยู่ค่ะ มันเป็นต้นดอกไม้ เป็นต้นดอกไม้ของสวีเดนมันเกิดนำป่าใบมันก็สิคือกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่าต้นอันนั้นน่ะใบมันจะแข็ง ใบมันจะแข็งกว่ากันแล้วทีนี้มันก็ดอกมันก็สิเป็น เป็นดอกคนละแบบ ดอกสีขาวคือกัน แต่ว่ามัน มันบ่มีกลิ่นตัวนั้นน่ะ ตัวนี้มันมีกลิ่นค่ะ มันสังเกตบ่ยากดอก แต่ว่าคันเฮาบ่ฮู้อีหลีเฮาก็ถามผู้เพิ่นเคยกินก่อนจั่งค่อยไปเก็บค่ะ เพราะว่าต้นดอกไม้อันนั้นน่ะ มันมีพิษค่ะ มันเป็นพิษ แต่ต้นนี้มันบ่เป็นพิษ มัน มันคือกระเทียม มันก็ มันก็กินกระเทียมเลยล่ะค่ะ พี่น้อง กินกระเทียมเลย แต่ว่า แต่ว่ามัน มันหักบ่ฉุนแรงคือกระเทียมดอก มันแซ่บค่ะ แฮ่งเอาไปลวกแฮ่งหวาน อืม กินกับตำบักหุ่งลวกก็ได้ สดก็ได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิตำส้มบักหุ่งกินให้เบิ่งแซ่บๆ นี่จ้ะพี่น้องส้มตำตำแล้วแล้ว นี่ มีส้มตำมีผักกระเทียมป่า นี่ค่ะ ก็มีทอดปลาทอด สิกิน ผู้ใดบ่กินสดก็กินลวกเอาเด้อค่ะแบบนี้ แต่แซ่บบ่พี่น้อง ตำส้ม อัน กระเทียมป่ามันมีประโยชน์หลายเด้พี่น้อง มัน มันก็คือต้นหอมนั่นล่ะค่ะ คือต้นหอมคือกระเทียมนี่ล่ะ มันสรรพคุณมันก็ พวกต้านไวรัส พวก เป็นไข้หวัด แก้อักเสบ พวกเนี่ย ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนำค่ะพี่น้อง แล้วก็ เอ่อ พวกที่ท้องผูกท้องบ่ดี ท้องผูกกินแล้วก็สิเป็นยาระบายอ่อนๆนิดนึงก็ดี ดีกับลำไส้ค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งเล็กสิกินให้เบิ่ง กินได้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้บ่แม่นดอกไม้ค่ะ อันดอกไม้มันเป็นพิษเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิไปเก็บนั่นก็ต้องศึกษาเบิ่งดีๆก่อน ถ้าบ่ฮู้ก็ถามเขา ผู้เขาฮู้เด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นอันตราย ว่าสิพาไปเบิ่งดอกไม้ ไปมันบ่ทันเกิดอยู่ค่ะพี่น้อง แถวบ้านเล็กมันบ่มี บ่ทันเกิดอยู่ มัน มันหนาวกว่าทางหม้องไปเก็บกระเทียมมานะคะ ก็เลย ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็ได้ถ่ายลง ลงแต่รูปภาพให้เบิ่งอยู่ นี่ค่ะ อืม มันอันนั้น อืม แซ่บพี่น้อง มันออกเผ็ดๆ มันออกเผ็ดๆ คือหวานไผ่บ้านเฮา หวาน หวานไผ่ที่ต้นใบเรียวๆน่ะ เขาเอิ้นหวานไผ่บ้าน ภาษาอีสาน หวานไผ่จักภาษากลางจักว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ บ่ฮู้อันนี้ มันสิออกกินแล้วมันสิออกเผ็ดๆจักหน่อย อืม แซ่บพี่น้อง เบิ่งกินอันนี้ อันแบบลวก แซ่บว่ะแซ่บคัก หืม แบบลวกก็แซ่บ หวานพี่น้องหวานแห้ง เนี่ย ปลาแบน เล็กไปตกเองเด้ ไปตกมาแช่แข็งไว้ ก็เรียกมาทอดกิน สิพาพี่น้องไปตกปลาอยู่ดอก ไปเบิ่ง ตกปลามาคลีนม้วนม้วนตัว คันมันมาหลายๆมันติดเทื่อสี่ละหามันม่วนพี่น้อง แต่ว่าจักยามใดมันหนาวอยู่ สวีเดนน่ะยังหนาวอยู่มื้อนี้ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ โคโรนาก็หลายงานก็บ่ได้เฮ็ด กินตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งกับกระเทียมป่า แซ่บคักมื้อนี้ อืม นี่แหละพี่น้อง คลิปนี้กระเทียมป่า ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเล็กน้ำในด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ